ตอนนี้นะครับผมอยู่ในวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกกัญชาได้ตอนนี้นะครับคือณวันนี้กฎหมายเนี่ยยังไม่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาหลังจากที่วันนี้นะครับปปส.เนี่ยมีการปลดล็อกกัญชาไม่ให้เป็นพืชที่หวงห้ามแล้วนะแต่เขาก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าไม่ให้มีสารบางตัวเนี่ยเกินกว่า 0.2 มิลลิกรัมแต่ทีเนี้ยไอ้ 0.2 ตัวนั้นเนี่ยมันต้องสกัดมานะในตัวพืชกัญชาเองเนี่ยมันถ้ายังไม่ได้สกัดเนี่ยถ้านับตามที่เขามีแนวทางไว้เนี่ยคือมันแทบจะเสรีแล้วนะอันนี้ผมอยู่ในคาเฟ่กัญชานะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆเรามีเมนูให้เทียบ2ฝั่งด้วยนะครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเมนูปกติฝั่งขวานี่คือใส่กัญชาเข้าไปนะผมก็จะลองสั่งกาแฟใส่กัญชาดูว่าจะเป็นยังไง ขนมเองก็มีนะครับเนี่ย เป็นคุกกี้อารมณ์ดีราคาไม่ได้สูงมากเหมือนตอนที่เปิดตัวใหม่ๆนะปลดล็อกแรกๆนะครับ และนี่ครับผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกัญชานะครับเนี่ยโอ้โหมีหลายตัวเลย กาแฟกัญชานี่มีขายด้วยนะครับเนี่ย10ซอง450เนี่ยเท่ากับซองละ45บาท แต่ในราคานี้คือราคาณวันที่ทางปปส.ยังไม่ปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดประเภท5นะแต่หลังจากนโยบายปลดล็อกยาเสพติดประเภท5ไปแล้วเนี่ยกัญชาอาจจะมีราคาที่ถูกลงกว่านี้นะครับเพราะว่าคนทั่วไปสามารถปลูกได้ นี่คือคาเฟ่ที่หนึ่งที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายที่อยุธยานะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นคาเฟ่กัญชานะพอขับเข้ามาดูอ้าวมีป้ายบอกตลอดทางเลย ผมลองสั่งเป็นคุกกี้อารมณ์ดีมาชิมนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าจะอารมณ์ดีไหมอย่างที่เขาว่านะเนี่ย นี่ครับคุกกี้อารมณ์ดีคุกกี้ผสมกัญชานะ5ชิ้น85บาทแต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยตอนนี้กัญชาเขาว่าจะปลดล็อกแล้ว ราคาอาจจะเป็นราคาที่ถูกกว่านี้ อันนี้กาแฟ ผมตั้งชื่อว่ากาแฟอารมณ์ดีก็ได้นะ <laughs> เป็นกาแฟผสมกัญชานะครับคือปกติกาแฟที่นี่ขายประมาณแก้วละ80บาทแล้วก็ใส่กัญชาเนี่ยเพิ่มไปอีก20บาท
อืม อืม
รสชาติกัญชามันรสชาติเป็นยังไงเนี่ยใครรู้ด้วยอธิบายหน่อยแต่ที่กินเข้าไปคือรู้สึกว่า มันคือคาเฟอีนเข้มข้นเลย
กาแฟเข้มมากอ่ะ แล้วก็มันนมด้วย
เดี๋ยวขอลองทานคุกกี้หน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ
อืม
โอ้ยกินแล้วยิ้มได้เลยอ่ะ <laughs> มันก็คุกกี้ปกตินี่เอง แต่ข้างในเนี่ยผสมกัญชาไปด้วยเศษเสี้ยว หลังจากที่เราดูข่าวกันที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนะออกมาอธิบายว่าตัวเองเนี่ยทำกัญชาเสรีเนี่ยทะลุซอยเลยคือเดิมบอกว่าจะให้ปลูกคนละ5ต้นใช่ไหมถ้ามันออกจากปปส.เมื่อไหร่ว่าไม่ใช่สารเสพติดประเภท5มันก็คือกระท่อมดีๆนี่เองจะปลูกเป็นไร่ก็ปลูกได้เดี๋ยวว่าแต่5ต้นเลย50ไร่ก็ยังปลูกได้เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อที่ว่ามันจะผ่านครม.ออกมาประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่